โชว์ด้วยนี่บ่เจ็บซะด้วย
บ่เจ็บเลย
นี่ นี่ ดิกโชว์ไม่เจ็บด้วยเป็นไง แน่นอนเนาะนี่ เพราะว่านี่โชว์ออฟเดี๋ยวคนไปเห็นเขาจะเอออยากผ่าได้แหละ
หาว่าอยู่
โฆษณาให้หมอ
หายเร็วๆจะได้มาหากันเรื่องอะไรอยากเห็นหน้าอยู่ว่าหา
โอ้นั่งอยู่ดิกขากับบ่เจ็บฮะ
เจ็บมัน
อย่าพวกเขาเล็กบ่เอา
พระทัดฉันว่าแบบมันนี่มันยังบ่ถึงเดือนแต่สักเลยแทบสิ้นเดือนมีนาฉันว่าน่าจะดีกว่านี้
จุ โอ้ยสิ้นเดือนมีนาแกก็บอกโอ้ยแม่จุ๋มเดี๋ยวฉันจะไปเองดอกเด้อ
ตัว ผมจะบ่ให้ไป
หัวลูกก็คือมาทันหายไปอย่างเงี้ย
โอ้ยแกหาเด่นของเลยเดี๋ยวก็
ขาเดินเดินไปยังไงจะเป็นยังไง
โอ้ เขาจะกลัวไปจะไปกลัวจะไป สักหน่อยนึงก็น่าใช่
ไอ้
ฮะ
วันนี้ไป เดินลองอันนั้นได้อะไรได้เดินอะไรนู่นปกติตรงนี้ตอนเช้าขึ้นมามันจะแห้งๆนะเนี่ยนี่ยังพอตึงๆมาอีกเลย
ตึงไงล่ะ
มันจักเลยมันเดินมากวะมันไอ้นั่นมากวะมัน เป็นนั่งนานแล้ววันนี้นั่งตั้งเป็นชั่วโมงวะนั่งข้างนอกเดินแล้วก็นั่ง
เดี๋ยวน้ำหนักลงขาข้างนี้หลายกว่าข้างนี้เนาะ ข้างนี้เดินข้างนี้จะใหญ่กว่าข้างนี้หน่อยนึง
ฮะ ลง เนี่ยตรงนี้มันแถวนี้มันยังชาอยู่เลย
หมอก็เก่งเนาะหมอก็ได้เนาะ ลุงไปบอกเขาว่า พอดีหลานมันให้ขอที่บ้านเขาขอมาอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้ยเขาทิ้งไปแล้ววะ
ไม่ทิ้งนกไม่ทิ้งนกไม่ทิ้งนก
บอกต้องถ้ามันต้องบอกเขาตั้งแต่ตอนผ่าใหม่ๆนี่บอกให้เก็บไว้
อันนี้ ใคร มาเนาะ
นั่นเนี่ยลองให้จุ๋มถามอะ
มันบ่ได้นึกเลยมันบ่ได้นึก
ลองให้จุ๋มถามมาเด้อบอกไว้ จุ๋มถามมาฉันจะเอามา <laughs> สตัฟ เอ้ามันไม่ใช่ได้นะ
มาถ้าเราบอกไว้เขาก็เก็บให้ได้แหละ
ฉันว่าเขาบ่ทิ้งดอก
เขาก็ล้างน้ำแล้วก็ใส่ถุงให้กันแบบฟันแบบมาเองไปถอนเขาเก็บให้
นั่นเด้ เดี๋ยวฉันว่าเขายังมาทิ้งดอกฉันว่า
เขาก็ถามบอกเขาก็ถามเอาฟันไม่รู้เอาฟันกลับไปบ้านไหมเอาเขาก็ให้มา
แล้ว ฉันยังใส่เหลี่ยมทองแหวนหนึ่งเนี่ยฟันพอ
มัน ก็ให้
ฉันให้เหลี่ยมทองได้เลย ฟันบ่ได้ฟันบ่แบบพอบ่ค่อยได้แปลง <laughs> วันนั้นเขาขอดูหน่อยขอดูที่โอ้ยน่าจะขังแล้วเนี่ยว่า <laughs> กระดิกกระดิกกระดิกโชว์ได้เนาะกระดิกโชว์บ่เจ็บเนาะ อย่า
โทรไปแล้วหาดูจ้ะ ไม่ต้องห่วงก็ได้ก่อนเดิน
โอ้สบายแล้วนี่เดือนนึงนี่อีก
ไม่ มันเจ็บ มันบอก
เดือนก็บ่เจ็บเนาะเดือนก็บ่ปวด
ส่งไปให้มันดูอยู่นี่มันก็เห็นมันบอกว่า มัน